พระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนประชาชนทั่วไปได้รับโอกาสเข้าถวายพระบรมศพที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทโดยมีการเปิดให้เข้าถวายในสี่ช่วงเวลาต่างๆซึ่งเป็นโอกาสที่ประชาชนสามารถมากราบถวายสักการะและถวายอาลัยต่อพระองค์ได้อย่างเนืองแน่น แต่เหตุการณ์นี้ไม่ได้ผ่านไปอย่างง่ายดายเพราะว่าประชาชนจากทั่วทุกสารทิศที่มากราบถวายพระบรมศพต้องเผชิญกับอากาศร้อนอบอ้าวแต่ก็ไม่ย่อท้อและยังคงต่อคิวอย่างเป็นระเบียบด้วยความอาลัยและความรักภักดีต่อพระองค์ที่เป็นพระราชินีของชาติ และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้การเข้าถวายพระบรมศพมีการจัดทำตามระเบียบและมาตรฐานเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยของประชาชนทุกคนจะต้องผ่านจุดคัดกรองและตรวจสอบการแต่งกายก่อนที่จะได้เข้าถวายพระบรมศพซึ่งมีเจ้าหน้าที่จิตอาสาและเจ้าหน้าที่ต่างๆที่เต็มใจเต็มที่ในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน แต่ที่น่าสนใจคือการเข้าถวายพระบรมศพนี้มีการจัดทำเป็นระบบที่เป็นระเบียบและมีการควบคุมซึ่งอาจจะมีความคิดเห็นและความคิดแตกต่างกันไปว่าการจัดระบบนี้เป็นเหมาะสมหรือไม่มีข้อดีและข้อเสียอย่างไร และว่าการเข้าถวายพระบรมศพต้องมีการจัดระบบแบบนี้หรือไม่ ทำไมถึงต้องมีการคัดกรองและตรวจสอบการแต่งกาย คำตอบที่ได้รับจากการจัดระบบนี้คืออะไร ทุกคำตอบและความคิดเห็นของคุณเป็นสิ่งสำคัญและมีคุณค่าคุณคิดอย่างไร มาถึงเวลาที่เราเปิดใจและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้แล้ว